เผยข้อมูล Samsung Galaxy Note 20 Plus มีชาร์จไว 45 วัตต์ ค่าจอใหญ่ 6.87 นิ้ว พร้อมค่า refresh rate 120 Hz กล้องหลัง 4 ตัว เตรียมเปิดตัวสิงหาคมนี้ เผยข้อมูล Samsung Galaxy Note 20 Plus มีชาร์จไว 45 วัตต์ ค่าจอใหญ่ 6.87 นิ้ว พร้อมค่า refresh rate 120 Hz กล้องหลัง 4 ตัว เตรียมเปิดตัวสิงหาคมนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีภาพ render ของ Smartphone ตระกูลเรือธงจากทาง Samsung อย่าง Galaxy Note 20 Plus ออกมาพอสมควรแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคบางส่วนของ Galaxy Note 20 Plus ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมี Smartphone Samsung ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า SM-N9860 ที่สื่อต่างประเทศเชื่อว่าเป็นเลขรหัสโมเดลของ Smartphone รุ่น Galaxy Note 20 Plus ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน TC Certification ของประเทศจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนทดสอบก่อนวางจำหน่ายจริง พร้อมเผยข้อมูลของ Galaxy Note 20 Plus ว่าจะรองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็วที่มีกำลังไฟจ่ายสูงสุดถึง 45 วัตต์เลยทีเดียวครับ คาดว่า Smartphone รุ่น Galaxy Note 20 Plus ที่ผ่านการรับรองในครั้งนี้ จะเป็นโมเดลสำหรับวางจำหน่ายเฉพาะในประเทศจีนนะครับ รายงานล่าสุดระบุว่า Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 Plus จะมีหน้าจอ Dynamic AMOLED ดีไซน์จอโค้งเจาะรูคล้ายกับรุ่น Galaxy S20 Series แต่จะมีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็น 6.87 นิ้ว ความละเอียดระดับ 2K+ มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผลรุ่นท็อปสุดรุ่นใหม่คือ Qualcomm Snapdragon 865 5G ครับ พร้อมกล้องหลัง 4 ตัวที่มีขนาดของเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นครับ และคาดว่าทาง Samsung จะเปิดตัว Smartphone ตระกูล Galaxy Note 20 Series ช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ